สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ออยก็มาแนะนำสีที่หลายๆคนถามหากันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะได้สีที่หยิบง่ายทาง่ายทาเป็น everyday look แบบไม่ต้องคิดมาก ทาได้กับทุกๆสีผิวเลยนะคะ สีที่ทามาให้ดูวันนี้ชื่อสีดินนะคะ เป็นโทนชมพูตุ่น ส่วนทาก่อนทาหลังทาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่เลยผิวปากก่อนทาโทรมไม่ไหว เนื้อลิปเป็นเนื้อครีมข้นนะคะ ไม่เหลวมาก จุ่มเนื้อลิปทาลงบนริมฝีปากให้ชุ่ม ใครปากดำก็อย่าลืมทาให้ถึงขอบปากด้วยนะคะ ทาให้ทั่วเลย ทาแล้วก็ใช้แปรงหรือว่านิ้วนี่แหละ เกลี่ยขอบปากเบาๆ ตบๆให้ฟุ้งนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็สวยละ
และนี่ก็เป็นสีตอนที่แมทเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็จะสีตุ่นลงจากตอนที่ทาใหม่ๆ ไม่ชมพูหวานจัดจนเกินไปนะคะ แบบนี้เลยสามารถทาง่ายทาได้ในทุกๆวันนะคะ ใครที่ไม่ชอบชมพูมากก็สามารถที่จะทาให้น้อยลงได้ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยออยไม่แนะนำ เพราะว่าเราทาลิปเราก็อยากให้ดูบุคลิกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็มีสีที่ชัดเจนด้วยเนื้อสีมันไม่ใช่สีจัดอยู่แล้ว จึงสามารถทาให้ชุ่มทาเพื่อบำรุงริมฝีปากด้วย เพราะเรามีสารบำรุงด้วยนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีที่แนะนำเลย